บ่นมันบ่นกูแล้วมันด่ากูแล้ว เออไอถุงเหลืองอ่ะคิดครับ
ไหนอะ อ๋อ ไม่เห็นค้างเลย
เออไม่ค้างไม่ค้าง ไม่ค้างค้างยังค้างยัง หายแล้วโอเค โอเคโอเคโอเคมันตื่นเต้นนะมันเพราะว่าอิงฟ้ากับชาลอตมาแล้ว ติ๊กต็อกพี่มันจะรุนแรงนิดนึงอ่ะมันแรงนะ โอเค อ่าทุกคนแชร์ลงไปในกลุ่มของกองทัพให้พี่หน่อยบางทีคนบางคนยังไม่รู้กองทัพ
ถ้าหนูไม่อยู่ในกองทัพทำไงเสียใจแล้วร้องไห้
อ้าวไม่เข้าไปอ่ะ
แล้วเข้ายังไงก่อนพี่ขวัญ
อยู่ใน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 มินมี
แต่หนูไปขอ
อู้ รถไฟมาแล้วใครให้วะเมื่อกี้อ่านชื่อไม่ทันเอาม้วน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 หน้าม้วนม้วนหน้าม้วนหน้าหน่อย
มันไม่เป็น เอาแล้วก็ไปม้วนหน้าดิม้วนหน้าดิม้วนหน้าดิม้วนจบม้วนจบโอ้โหไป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 เฮ้เฮ้ ให้มันจบไปให้มันจบไป หนึ่ง คนจริงไม่ต้องพูดเยอะ
คนจริง
ได้อะไรเนี่ย คนจริงไม่ต้องพูดเยอะ
รถไฟรถไฟรถไฟมาแล้ว เออรถไฟมาแล้ว
ไปอย่างเดียว
จบ มึนหัวใช่ไหมเลยกูไม่อยากมีแฟนคลับอย่างเนี้ยอายคนเนาะ อยู่ในกองทัพอิงฟ้าใครยังไม่อยู่ก็ไปหานะอยู่ในหน้าทวิตพี่อะ เออคนจริงไม่อยากพูดเยอะเจ็บคอแล้วตอนนี้ เอออยู่มันระเบียบมากมึงดูดิ ระเบียบมาก เพราะว่าเขาเราเข้ากองฝึกมาแล้วไง ไอ้มันทำอะไรมันทำได้หมดพวกนี้ โอ้แถวยาวมาก เลยเส้นกันเปล่าไม่เลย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 เส้นไม่เลย คนสวยไม่เลยเส้นคนสวยคนนี้สวยจังมึง สวยจัดคนนี้ อืม โสดไหมคะ โสดไหมคะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องให้พี่ฟ้าถามเลยว่าโสดหรือเปล่า ต้อสาวก่อนเออ
เวียนหัวยังถามแค่นี้
ยังเลย
อีกรอบรถไฟรถไฟรถไฟ
อยากเข้ากองมาเลยเดี๋ยวต้องฝึกนะคอยได้เข้ากองอ่ะมันไม่ได้เข้ากันง่ายๆนะมันต้องฝึกเออ
อ่ะแล้วสุดแล้ว
มันต้องฝึกม้วนหน้าม้วนหลังอ่ะ
แล้วแล้วเป็นออมเล็ตอ่ะทำได้ไหม
ต้องต้องม้วนหน้าม้วนหลัง
เฮ้
เออถ้าใครมัน
พี่มิวมวนไหมอ่ะ
ม้วนมิวม้วนมัน เปียวเผาเก่งเหมือนพ่อไง
ใครไม่มีพ่อช่วงนี้ งอนพ่ออุ้ยทำไมเขาไม่ยืนดักนั้นอ่ะ
มาแล้วยัง มาแล้วยังเดี๋ยวพี่ขวัญ
มาได้แล้วมั้ง
ถ้าน้องเดินมาพี่ขวัญก็เดินเนี่ยถอยหลังอย่างนี้ใช่ปะถ้าดูว่าข้างๆอ่ะ มีใครเลยเส้นหรือเปล่า อืม
เราจะไม่บังใครเพราะเราจะไม่อยู่ใกล้พี่ฟ้า
ใช่ใช่ไม่ได้ไม่ได้บังก็คือเนี่ยพี่ขวัญก็เดินตามไงน้องก็ให้ของให้ถ่ายรูปอะไรได้หมดอ่า เลยเส้นแล้วเลยเส้นนิดนึงเอากลับกลับเออโอเคโอเคลืลืมตัวบ้างเรามันมีการลืมตัวไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่ เลยเส้นเลยเส้นเลยเส้น
กระเป๋าเหลืองกระเป๋าเหลืองพี่ขวัญ
เออไอ้พัด เลยเส้น
เลยเส้นเลยเส้น
อีมั่วอีอีอีกระเป๋าอีกระเป๋าเหลืองมันด่ากูในใจแล้วตอนนี้
อ้าวเลยเส้น
เลยเส้น
เนี่ยเลยเส้น
วันทยา เออไป
เนี่ยเลยเส้น
ฮะไม่เป็นไรอนุโลมคน
ตรึงตรึงตึง
ซ้อมซ้อมซ้อมก่อนซ้อมนี่ซ้อม ไม่อีถุงเหลืองอ่ะอีถุงเหลืองมันด่ากูแล้วตอนนี้มันด่าในใจกูแล้ว แต่มันคำกบเกลื่อนไงไม่ด่ากูแล้วในใจอะ
พี่ขวัญ พี่ขวัญทำไมไม่ลงมาเต้นกับพวกหนูวันนั้นอ่ะ
มึงเลยเส้นเลยนะ
มันไม่เลยเส้นอยู่นี่
แถวตรงใช่เดี๋ยวมึงต้องดูนะสิ่งที่เนี่ยสิ่งสิ่งที่กูคิดนะมันเป็นอย่างนี้ อ่าเดี๋ยวศิลปินมา มันเอามาแล้ว อ่าเลยเส้น เลยเส้น
น้องหนึ่งนะน้องหนึ่ง
อย่าเลยเส้น
เยี่ยพัดเยี่ยพัด
ไม่ได้เห็นทุกคนอย่าเลยเส้นพี่ขอ พี่ขอได้ไหมไม่เลยเส้นนะ แถวตรง
มาตั้งแต่ตีห้านะพี่ฟ้า
อย่าเลยเส้นนะอย่าเลยเส้น
น้องเน่ง
อย่าเลยเส้น ไม่เลยเส้นนะ ทุกคนให้ความร่วมมือด้วยนะพี่ขอนะ น่ารักทุกคนเลย
อย่าเลยเส้นนะคะ
มือเลยมาได้แต่ว่าตีนอย่าเลย
เลยแล้วเลยแล้ว
อ่าน่ารัก
สองสามน้องเน่ง
แหน่งน้องแหน่งน้องแหน่งน้องแหน่ง ไม่เลยเส้นนะพี่ขวัญขอนะ
พี่ขวัญดูแล้วครับ
ไม่เลยเส้นนะข้างหลังนะได้ถึงทุกคนนะ ไม่เลยเส้นนะคะไม่เบียดกันเข้ามานะ ได้ค่ะได้ถึงทุกคนได้ถึงทุกคนนะ อันนี้ของฟ้ากับของป้านะน้ำ โอ้ยมือสั่นมือสั่นมือสั่น ฟ้าคิดถึงอ่ะ อย่าเลยเส้นนะ นี่อย่าเลยเส้นอย่าเลยเส้นเข้าไปนิดนึง ไม่เลยเส้นนะได้เจอทุกคนนะใจเย็น พี่ฟ้าเหนื่อยไหม เหนื่อยไหม เออ ใจเย็นๆนะได้ทุกคนนะไม่เบียดมานะ ไม่เลยเส้นนะไม่เลยเส้นนะพี่ขอนะระเบียบนิดนึง ได้เข้าถึงทุกคน พี่ฟ้า ได้ไหม ได้ได้ได้เรียกเลยเรียกเลยถ้างั้นหนูจะไม่ได้นะ ได้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ฟ้าเซ็นก่อน หนูหาปากกาเลยเดี๋ยว ไม่เลยเส้นนะใครเลยเส้นเดี๋ยวพี่ตีกับก้านมะยมนะ มาขออะไรเป็นไหนคะ น้องแหน่งน้องแหน่งน้องแหน่ง ไม่เบียดนะไม่เบียดนะ พี่ฟ้าฝั่งนู้นด้วย ไม่เลยเส้นนะไม่เลยเส้นโอเคขอบคุณค่ะให้ความร่วมมือดีมากทุกคน
การมะยมเลยไหม
เออการมายมไม่มันคือมันได้ถูกทุกมันได้ทุกคนไง มันอย่างนี้เนี่ย พี่ฟ้าเดินต่อไหม อย่าเลยเส้น โอเคขอบคุณค่ะ ไม่ได้ถึงทุกคนได้ถึงทุกคนอย่าเลยเส้น เอ้ย
หล่อที่สุด
ป้าแดดไหวไหม ไม่น่าจะมีคนมาถือให้สักคนนะ ไม่เลยเส้นนะไม่เลยเส้นได้ทุกคนนะไม่ดันกันมานะ แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวแป๊บนึง
เลยเหรอคะคุณแม่
ชอบ อย่าเลยเส้นอย่าเลยเส้นพี่ขวัญขออย่าดันมานะพี่บอกแล้วให้ทั้งแถวกัน โอ้ไปต่อแถวข้างหลังเลยคนข้างหน้าเมื่อกี้อ่ะให้มันเออ
ยันยันนู่นเลยนะ
เออยันนู้นเลย
ยันสุขุมวิทเลย
เออยันนู่น โอ้ยทุกคนทุกคนอย่าอย่าอย่า พี่ฟ้าช่วยถือไหม
มีโทรมีวางไว้
ของเยอะมากแต่พี่ฟ้าบอกว่าเขาไหวนะคะทุกคน เออวันหลังต้องซื้อรถเข็นเข้าแล้วนะรถเข็นต้องเข้าแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วสองเส้นสองเส้นเร็วๆไปแล้ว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 
พี่จับอุ้ยพี่ฟ้า เปิดทางไปเปิดทางหน่อย
อย่าลืมให้พี่ฟ้าแซวคนนี้นะ
เปิดทางหน่อยค่ะ
ใครมีของให้ให้เลยนะ
ให้ประเด็ดก็ได้ของให้ประเด็ดก็ได้ ตัดแล้วใช่ปะ ตัดแล้ว โอ้ยแฟนจับเป็นเออ
ค่ะ ยิ้มหวานหน่อยค่ะ
โอ้ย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  โอ้ยแฟนแฟนเวียดนามแฟนเวียดนาม เวียดนามเวียดนามเวียดนามเข้ามา พี่ฟ้า ฟ้าช่วยถือไหม
เลยข้างขา
เฮ้ยฟ้าฟ้าฟ้า มิวเดี๋ยวไปร้านนะ ถือไหวปะ เปิดทางหน่อยเปิดทางหน่อย เฮ้ย ฟ้า เปิดทางหน่อยเปิดทางหน่อยค่ะ ค่ะ
ทางให้ขึ้นรถหน่อยนะคะขอทางให้เก็บของหน่อยนะ
ขอแทรกหน่อยเนาะ อ่าของเยอะมากใช่ใช่ ใช่พระเดชคงทำงานหนักทุกคน อันนี้เออขยับกันโอเค ของเยอะมากใช่ค่ะ ให้พี่ฟ้าใช่ปะ
ให้พี่ฟ้าเขาเสร็จก่อนไม่เป็นไร
อ่า โอเค เสียงเล็กเสียงน้อย น้องชาอยู่นี่ค่ะ พี่มี ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่ขวัญเดี๋ยวทอนนะคะ
ได้ได้ได้ค่ะ
พี่ฟ้า พี่ฟ้า ค่ะ อันนี้ให้ใครให้พี่ฟ้าเหรอ ใช่ค่ะ ให้พี่ฟ้า ค่ะ
พี่ฟ้าฉีกหน่อยได้ไหม
รถหน่อยนะคะ
พี่มี
แล้วเดี๋ยวเขาเปิดกระจก เดี๋ยวเปิดกระจกแล้วเขายื่น บ๊ายบายค่ะ
ชาชา
บ๊ายบายนะ ตลอดบ๊ายบาย น้ำอะไรเนี่ย กินเลยได้ไหม
เออน้ำของพี่หมีด้วยแก้วหนึ่งพี่หมีกับน้องชา วันเสาร์อาทิตย์หยุดงานพรุ่งนี้กี่โมง เจ็ดโมงไหม เจ็ดโมงไหม พรุ่งนี้กี่โมงเจ็ดโมงปะ
ไม่มีไฟเจ็ดโมงไม่มีพี่ พรุ่งนี้มีไฟสิบครึ่งมันมีสิบโมงยี่สิบ
เดี๋ยวบอกอีกทีได้ปะ
ได้
ไฟยังไม่นิ่งเดี๋ยวบอก
โอเคได้
เหนื่อยไหม
พักผ่อนเยอะๆนะ
พี่ฟ้าฝาก เจอกันพรุ่งนี้ อะไรนะคะ ฝาก TikTok บ้านให้หน่อยค่ะ เจอกันนะคะ ให้คน follow เยอะ พักผ่อนเยอะๆนะคะ ฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ
ช่องไหนล่ะช่องนี้
ช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้ พี่ฟ้าชื่อกิฟต์ป่ะ ชื่อกิฟต์ป่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันอีก
ทำไมพี่ฟ้ามีเสน่ห์จังเลยอ่ะแค่รอยยิ้มบอกเลย
bye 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 bye
ระวังกันนะ
จะล้มเยอะๆคุณจะล้ม
โอ้โคตรเยอะเลยตายบ้าตายโอ้ กูอะจับมึงไว้มึงรู้ไหม โอ้ยขอบคุณนะคะพี่ขวัญ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนนะ
อิงฟ้าขโมยปากกาลงไปแล้ว
ไม่เป็นไร
โยกโยกโยก
บ๊ายบาย บ๊ายบาย